มาตัวแรกเลย Trapper Trapper มันก็ยังคงเป็น Trapper เป็นอย่างค่ำอย่างที่ผมเคยพูดไปในการจัด tier list ครั้งก่อนว่า ถึงแม้มันจะ buff เรื่องการกาง trap มาแล้วเดินไวขึ้น แต่คือมันแล้วไงอ่ะมันก็ยังแบบมันก็ยังเป็น Trapper อยู่อ่ะมันไม่ได้เป็นตัวละครที่หวือหวา มันไม่ได้เป็นตัวละครที่ไล่โหด มันต้องเป็นตัวละครที่ใจเย็น แล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับ timing จ๋าๆด้วย Trapper สำหรับผมเป็นตัวละครที่มันไม่ได้อยู่ในคำว่ากลางๆเลย มันเป็นตัวละครที่อยู่ในค่อนต่ำด้วยซ้ำค่อนแบบค่อนข้างต่ำเลย แล้วก็ The Wraith The Wraith สำหรับผมนะ คือผมอาจจะพูดในฐานะของคนที่เป็น main แบบ main The Wraith เล่น The Wraith มาตั้งแต่เกมเปิดเล่นมาตั้งแต่แรกๆไม่ใช่เกมเปิดเล่นมาตั้งแต่แรกๆที่ผมเริ่มเล่นเกม Dead by เลย ผมว่าตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดเราเน้นแบบเน้นตีปล่อย เน้นแบบว่า ไม่ค่อยไล่สุดในบางสถานการณ์ พออ่านเกมเป็นนะตัวละครเนี่ยผมมันอยู่ประมาณแบบมัน A เลยนะ อันนี้ไม่รู้จะมีใครเถียงไหมผมว่าตัวละครเนี่ยมันอยู่ประมาณ A เลย มันเป็นตัวละครที่พอจะงัดกับตี้แบบตี้ตึงๆได้ ถึงแม้จะไม่ได้แบบงัดชนะขาดขนาดนั้น แต่มันก็ตัวละครที่ตึงมือเอาการอยู่อู้ Hillbilly ในการจัด tier list ก่อนหน้านี้ของผม ผมให้ตัวละคร Hillbilly เนี่ยขอแป้งกัน ผมให้ตัวละคร Hillbilly มันอยู่เนี่ยอยู่ข้างๆกับตัว Trapper เนี่ยเพราะว่าอะไร ตอนนั้นมันยังไม่มี overcharge มันยังไม่มี overcharge เลย มันเป็นตัวละครที่เล่นยากมาก skill ก็กาก add-on ก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ แต่ตอนนี้มันปรับใหม่มี overcharge เว้ย แม่งไป A บวกเลยแม่งเก่ง เก่งแบบเก่งจัดเลย เอ้ยผมลืม Nurse tier ทุกคนผมลืม Nurse tier นี่ Nurse tier Nurse tier มึงไปนู่นไหนวะ Nurse มึงไปเลยไม่ต้องพูดเลยมากตัวละครนี้ อยู่นอกกฎเกณฑ์ของทุกอย่าง Dead by ไม้หน้าต่างไม่มีผลกับมันมันก็แค่ blink เง่เง่ตีจบตัวละครที่ไม่มีอะไรมาก เป็น killer สำหรับคน taste ดีอยาก act สาวแท้จริงที่ผมด่านะ ผมเหยียดเลยนะ ผมเหยียดคนเล่น Nurse มากๆ ไม่ได้เหยียดคนทุกคนหรอกแต่ผมเหยียดคนที่เล่น Nurse แล้วชอบ act อะแบบ ตีไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับงั้นๆนะครับผมแต่มันเล่น Nurse ไงคือถ้าเกิดมันเล่น Nurse ดีๆเล่น Nurse เล่นธรรมดาไม่พูดมากก็เล่นจบไปเป็นตาตาแต่ถ้ามึงเล่นแล้วมึงเหยียดอะแบบตีดีก็งั้นนะครับพี่ยินก็ไม่ได้เท่าไหร่ครับโอ้กากครับ เฮ้ยตัวนี้เหรอเมื่อก่อนผมให้ตัวละครเนี่ยมันอยู่ meme tier ตัวเนี้ยเมื่อก่อนให้อยู่มัน meme tier เลยอะแต่ตอนนี้ผมว่ามันปรับใหม่มาเหรอมันค่อนข้างที่จะกลายเป็นตัวละครที่ดูดไวขึ้นเน้นดูดระยะไกลไม่ดูดระยะใกล้ผมให้มันขึ้นมาอยู่ เก่งกว่า Trapper เมื่อก่อนอยู่ล่างสุดนะตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาหน่อยนิดนึง The Hag The Hag เป็นตัวละครที่คนเล่นน้อยมาก น้อยมากจริง แต่ถามมันเก่งไหม step การเล่นเดียวกับตัว Trapper เลยก็แค่ไล่วาง trap ตัวละครเดินช้าด้วย แต่มันไม่ warp ตีได้ trap แม่งมองไม่เห็นด้วยถ้าเกิดไม่เดินไปใกล้มัน add-on เทพ add-on ไม่ได้เทพ add-on เข้าใจง่าย แล้วก็ เก่งด้วยในหลาย add-on แต่ add-on แดงไม่กลางคู่อย่าไปหาเล่นมันตัวละครนี้อยู่ A ผมเก่งกว่าเลยมัน มันเทพนะ เป็นตัวละครที่คุมโซนเก่งเป็นอันดับต้นๆของเกมเลย สุดยอด ด็อกเตอร์เป็นตัวละครที่เดินตี แต่มี skill ในการช็อตที่ทำให้เซอร์บนยากขึ้น คือด้วยความที่ว่ามันเซอร์บนยาก แต่แล้วไงอ่ะ มันก็เป็นตัวเดินตี มันต้องตี2รอบ ตีเสร็จก็ต้องเดินไปช็อตมัน loop ก็เป็นตัวละครที่ add-on ก็ค่อนข้างดีนะ add-on ดีจัด skill ก็เข้าใจง่ายเล่นง่าย แต่มันเป็นตัวเดินตีจ๋าๆที่มี skill ให้เซอร์บนยากก็ เนี่ยถ้าเกิดตัวละครที่สไตล์เนี่ยผมจะให้มันอยู่ B หมดเลย เอ้ยกระต่ายว่ะกระต่ายเป็นตัวละครที่ผมมองว่า balance แทบจะที่สุดในเกม เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่โจมตีระยะไกลได้ เดินก็ไม่ค่อยไว แต่ถ้าเกิดเราเล่นมันเก่ง เรารู้มุมในการปารู้เหลี่ยมในการเล่น ตัวละครนี้เก่งมาก ผมให้ตัวละครนี้อยู่A บวก เป็นตัวละครที่เน้น skill play ล้วนๆเลย add-on ก็ดีเข้าใจง่าย add-on ก็มีประโยชน์ใช้ละเก่งขึ้น ไม่ได้ใช้ละกากลงเหมือนตัวละครใหม่ๆเดอะหยอยเดอะหยอยเป็นตัวละครที่มี skill ทีเดียวล้มเลื่อยมันแบบว่ามันโหดนะ แต่มันก็แพ้ไม้แพ้หน้าต่างมันโคตรอยู่ดีอะแต่มันแบบ <laughs> ถ้าเกิดมันได้เฝ้าอะมันจะเป็นแบบ ถ้าเกิดมันได้ยืนจูบเสานะแม่งเนี่ยแบบ S tier <laughs> เราเรียนเหมือนเดิมตัวละครนี่ก็อยู่ในกฎของตัวเดินตี แต่ที่ มันมี skill ทีเดียวล้มก็อยู่ BB ตัวละครที่แบบ กลางๆ คือในความรู้สึกผมอะเนี่ยถ้าตัวละครที่อยู่เนี่ยต่ำเนี่ยที่อยู่ต่ำกว่า A ลงไปเนี่ย คือเป็นตัวละครที่เล่นเอามันเฉยๆไม่ต้องไปหวังชนะมัน ถ้าเกิดชนะก็เทพ เอ้ยตัวละครนี้ เป็นตัวละคร main ของแอดมินผมท่านหนึ่ง ที่ไม่ต้องพูดอะไรมันมากเลยผมอยากให้มันแบบมึงอยู่นู่นเลย มึงไปอยู่นู่นเลยไอ้ไหนมี <laughs> ไม่มีเลยเลย add-on ไร้สาระ มีดีแค่ไม่กี่อัน แต่ถามแล้วไงอะตะกี้วางไม้วางเลือดแม่งโคตรไร้ค่าเลยอะวางเลือดหนืดไหมไม่มีความหนืดเลย คือถ้าจะเอาแบบ จะเอาหนืดนะเล่นตัวตลกตัวตลกไม่เก่งกว่าเยอะไปอยู่นู่นเลยในมีมตัวละครที่กากที่สุดในเกมที่ผมรู้จักเลยอะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยไม่เดินตีจ๋าๆไม่มีตัวห้ามวนไม่มีอะไรเลย อย่าไปหาเล่น รอมัน rework ก่อนแล้วค่อยว่ากัน เดอะหมูเดอะหมูสำหรับผมนะ เป็นตัวละครที่เดินตีเหมือนกันนะ skill ก็ไม่ได้มีได้มาก หมูยอแล้วไงอะพุ่งตี เจอคนฉีก เจอคนที่มันแบบ พอจะจุกเป็นตัวละครนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มีดีแค่ skill หัว ที่ถ้าเกิดเราเจอคนดวงหมาถอยไม่ทันแล้วหัวแตกตายมันก็เทพ แต่มันก็เป็นตัวละครที่ไม่มีอะไรมากก็อยู่ดี ก็เก่งกว่าในมีมาตัวละครตัวตลกก็เหมือนตัวด็อกเตอร์เลย เดินตีจ๋าๆ แต่มันแบบ skill มันหนืดบนยากกว่าด็อกเตอร์ มีเปลี่ยนเป็นวิ่งไวได้ด้วย add-on ก็ดีแต่ add-on เมื่อก่อน add-on เมื่อก่อนที่ว่าปา add-on นิ้วแดงอ่ะที่ปาแล้วปอกกำบังโอ้โหนั่นขี้โกงจัด แต่ตอนนี้มัน nerf มาแล้วกลายเป็น add-on ที่กากมากๆก็ละคร B ผมเก่งกว่าด็อกเตอร์ในความรู้สึกผมนะ มันเก่งกว่าด็อกเตอร์เยอะเลย โอ้โหเดอะลินคือลินเนี่ยเป็นตัวละครที่ <laughs> เอ้ยผมจะเล่นมุกเดิมเดียววะเออถ้าเกิดคุณใช้หูฟังจอคุณใส่ในผมมันจะกลายเป็นตัวละคร โทษโทษโทษเราเล่นเราเล่น S tier ผมอย่างที่เรารู้กันดีว่าลินเนี่ยเป็นตัวละครที่มี skill ที่วิ่งไวมาก ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่หูหนวกอย่างผม ไม่หูหนวกข้างข้างขวาอย่างผม เป็นคนที่เล่นแบบรีดประสิทธิภาพของลินมาได้อย่างเต็มที่ตัวละครนี้ น้องๆเนิร์ดเลยนะ เก่งมาก skill ก็ไว add-on ก็เทพแหวนแดง โอ้โห ไม่มีใครจุกมันได้แหวนแดงอ่ะวิ่งวิ่งไวเกิน ตัวถัดไป The Legion Legion เป็นตัวละครที่skill มันค่อนข้างมัน เป็นตัวละครที่ผมมองว่าเล่นสนุกเป็นอันดับต้นๆของเกมเลย skill วิ่งวิ่งจิ้ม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 โอ้มันจัด add-on ก็หลากหลายเป็นตัวละครที่หลากหลายในการน่าเล่นมาก ผมให้มันเก่งกว่าเดอะหยอย ก็เล่นสนุกเป็นตัวละครที่มือใหม่หยิบมาเล่นก็สนุกได้นะถึงแม้จะเก็บใครไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ก็วิ่งจิ้มก็มันดีThe Plague The Plague ผมให้มันอยู่ A นะเหมือน Legion เลยคือทำให้ sur เจ็บได้เยอะๆทำให้ sur เจ็บได้ทั้งเกมอย่างเงี้ยแต่ที่ให้มันเก่งเพราะว่าตัวอ้วกเนี่ยมันมีอ้วกแดงที่ถ้าเกิดเราเก็บมาแล้วจุกไม่ได้ เจอคนที่เล่นอ้วกแดงเซียนๆแบบพ่นแม่นๆอย่างนี้นะไม่โดน sur stun ไม่โดน sur หลอก stun อย่างเงี้ยโอ้โหตอนพอมีอ้วกแดงนะสู้ไม่ได้จริงทุกคนเก่งมาก A ผมเก Ghostface Ghostface ผมให้มันอยู่เนี่ยอยู่ตีคู่กับเนี่ยตีคู่กับ เมเยอร์เมื่อก่อนผมให้ตัว Ghostface เก่งกว่าเมเยอร์นะเพราะว่า skill ดูดมันง่ายกว่าไวกว่า add-on ก็ดีกว่า แต่ตัวเนี้ย เมเยอร์มันดูดไวขึ้นแล้ว แล้วก็เล่นง่ายขึ้นในระดับหนึ่งเนี่ยผมให้ตอนนี้ผมให้มันเก่งน้อยกว่า ตัวเมเยอร์แล้วก็ Ghostface add-on ก็ดีเข้าใจง่าย add-on เทพๆก็มี Demogorgon หรอ Demogorgon มันเป็นตัวละครที่ warp ได้คุมโซนได้ แต่มันไม่เหมือนเอเลี่ยนไง คือถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกถ้าเกิด Demo อ่ะมันมีหลุมให้เลยตอนเริ่มเกมเหมือนเอเลี่ยนนะอู้อยู่เนี่ย อยู่ตรงนี้เลยอ่ะ อยู่ทัดเทียมกับกระต่ายอ่ะ คือมันจะ warp รัวๆๆแล้วก็หลุมไม่โดนถอนด้วยนะอย่างเงี้ยคือโคตรเก่งเก่งจัด แต่ด้วยความที่ว่า Demo มันเป็นตัวละครที่เดินดีใจจ๋าพุ่งโฉบมันก็งั้นๆอ่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากอ่ะผมให้เก่งสุดใน B แล้วกันนะ แต่นั่นแหละมันก็พอได้อยู่ โอนิ The โอนิคะซันยามาโอกะ ผมให้ A ผม เพราะว่าผมเคยพูดไปใน tier ครั้งก่อนว่าโอนิเป็นตัวละครที่ผมมองว่าสมดุลมากๆ เป็นตัวละครที่มีเงื่อนไขในการเก่งเนี่ยผมอยากให้ killer มันเป็นอย่างโอนิเนี่ย ที่มันมีเงื่อนไขในการเก่ง คือใช่เริ่มมามันก็เดินตีก่อน แต่ถ้าเกิดเราเก็บเลือดได้กลายร่างเป็นอสูรลุนๆได้ พุ่งตีพุ่งตีอู้มันจัดอะ ทำไมเขาไม่คิดเงื่อนไขให้มันเหมือนโอนิวะที่มีเงื่อนไขในการเก่งอะที่แบบถ้าเกิดเราทำได้แล้ว มันจะเก่งจนไม่ใครจู๊กมันได้อย่างเงี้ย ไม่เห็นมีอย่างนี้บ้างอะ โอนิ add-on ก็ดี skill ก็ดีก็ดีหมดผมให้ A โอ้โห Deathslinger อย่างที่ผมเคยพูดไปจะเทียงก่อนว่า ตัวเนี้ยเมื่อก่อนสมัยที่มัน quickscope ยิงเทพๆอ่ะโอ้โหตอนนั้นนี่คือแบบ เนี่ยอยู่ผมว่าให้เก่งกว่ากระต่ายนะเมื่อก่อนคือมัน quick โหดมาก คือ sur ต้องมี sense เนี่ยมี sense ว่ามันจะยิงตอนไหน เราต้องโยกหลบให้ทัน ถ้าเกิดแบบวิ่งเม่อๆคือแบบ อย่างเงี้ยโอ้โหอย่างกับ PB อ่ะเคยดู PB ก็จะโขบอะเท่านั้นอะ คือแบบนั่นอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นเมื่อก่อนละผมให้มันลงมา เป็น A ไม่ได้ A บวก แต่ก็ถือว่า A อยู่ skill มันก็โอเคอยู่ บทยากในระดับหนึ่ง โอ้ตัว Pinhead ไม่ใช่ Pinhead ดิ Pyramid Head ไม่รู้มีใครทัน Pyramid Head ในสมัยก่อนไหม ที่เวลามันจิ้มหลอกอะเวลาจิ้มหลอกมันจะเดินเร็วมาก แล้วเวลาเราปล่อยคลิกขวานะ มันจะไม่มีแบบ ค่อยๆยกดาบมาแล้วก็กูจะตีได้อย่างเงี้ยเมื่อก่อนคือจิ้มลาก ลากหลอกเข้าไม้ ถ้าเซอร์โยกหลบ เซอร์โลก โยกหลบ เราแค่ปล่อยคลิกขวา มันจะปล่อยปุ๊บแล้วก็ตีได้ทันทีอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่โหดมากเอ้ยโทษเตะโดนขาไม่เล่ามันไปหน่อย ตอนเนี้ยเวลาจิ้มก็ มันจะปล่อย แต่ผมพูดได้เลยว่า add-on ของตัว Pyramid Head กากทุกอันไม่มีอันไหนดี add-on แดงแล้วไงวะแม่งไม่ต่างจาก add-on แบบ add-on เขียวเลย add-on ที่ดีสุดของตัว Pyramid Head เนี่ยมีแค่เพิ่มระยะการงัดเข้านั้นเลย add-on อื่นแม่งไร้สาระไร้สาระมาก ใครเป็นคนคิดวะอย่างเงี้ย ทำไมไม่ใส่แบบติดกรงแล้วแบบเดินหนืด ส่งกรงแล้วเห็นออร่าทุกคนอย่างเงี้ยไม่ต้องมารอคนติดโซ่อย่างเงี้ยคือมันกาก add-on แม่งกากมากอะ แต่ skill มันถือว่าเทพงัดทะลุทุกอย่างยกเว้นพื้นต่างระดับ เดอะไบรท์เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมเคยเกือบ เหยียด เดอะไบละเพราะว่าเดอะไบเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งก็พอๆกับลินพอๆกับ เนิร์ดเลยอะ US ไปแล้วผมเพราะว่าตัวละครอย่างที่รู้กันว่ามันโคตรเทพขนาดไหน มันไม่มีตัวละครไหนที่สามารถพุ่งได้5ทีและพุ่งได้โคตรไกลพุ่งจากบ้านใหญ่มาบ้านเล็กได้พุ่งแบบไม่พักอะพุ่ง ตีโคตรโหด ใครพอรู้เทคมันใครสะบัดตีคมใครรู้เหลี่ยมในการชนนะโอ้ไม่มีใครจุกมันได้เก่งมากๆเป็นตัวละครที่ถูกหยิบมาในรายการแข่งต้นๆเลยเก่งมากๆครับผมใช่แต่ถ้าเกิดคนที่เล่นตัวนี้ไม่ได้เลยนะมันจะแบบมันก็คือไม่ได้เลยคนที่เมามันจะซิกเน็ตอย่างเงี้ยตัวละครนี้ไม่เหมาะสำหรับคนอย่างนั้นจริงๆอย่างผมเนี่ยคือผมก็เริ่มมีอายุแล้วผมก็ใกล้เลข3แล้ว ผมพักหลังเนี่ยผมจะเอียนไปเลยผมจะไม่แตะมันผมจะไม่อยากแตะมันเลยรู้สึกแบบ แม่งตัวละครนี้แม่งแบบเครียดอะ คือภาคหลังเนี่ยผมจะเริ่มเล่นแต่ชักกี้กับ เบลดซะส่วนใหญ่ ตัวละครเทศดีอย่างนกอย่างกระต่าย อย่างไบเมื่อก่อนผมพยายามฝึกกันมากนะแต่ตอนนี้ผมเริ่มแบบเริ่มเอียนละเริ่มจะพักๆอยากไปเล่นอะไรมันชิวๆกันโอเคไหลมากพอละเดอะทวินเหรอ เดอะทวินเนี่ยเมื่อก่อนอยู่เนี่ยจริงนะเมื่อก่อนทวินอยู่ S tier เลยโคตรเก่งไม่มีใครสู้มันได้แดงแม่งโคตรโหดมากอะเกาะทีแบบไหลไหลเรื่อยๆอะ และยิ่งทุกคนจำเซิร์ฟ test ได้ไหมที่ไอแดงเวลามันเกาะ เวลามันพุ่งใส่เซอร์มันจะไม่เกาะหลังมันเกาะเสร็จเซอร์เจ็บ ไอแดงแม่งพุ่งต่อได้เลยแม่งมาเกาะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยอะเกาะเสร็จใช่ป่ะฟิกเตอร์ cooldown เสร็จชาร์จมา โอ้ เก่งชิบหายใครจะสู้กับแม่งได้โคตรชอบ เยี่ยมเลยอ้าย ตัวละคร S tier เยี่ยมเลยอ้ายเมื่อก่อนมันเก่งมากโกงชิบหายในเซิร์ฟยุคนั้นน่ะแต่ผมว่าแดงมันเป็นตัวละครที่ A tier นะเป็นตัวละครที่เล่นหลากหลาย ถ้าเกิดเจอเซอร์อีโก้ปล่อยให้แดงเกาะหลังไม่ยอมสลัด เซอร์ก็จะกลายเป็นตัวฟรีเลยตัวหนึ่งแล้วมันที่เหลือก็เหลือ3คนมันก็จะเริ่มเล่นยากละปั่นไฟก็ยากทำอะไรก็ยากก็คือนั่นแหละครับเซอร์หายคนนึงอ่ะมันก็เป็นนรกของเซอร์อ่ะแต่ถ้าเกิดเซอร์สลัดแล้วก็แค่เอาไอ้แดงส่งไปเกาะส่งไปเกาะเรื่อยๆเรื่อยๆมันผมว่ามันเก่งกว่าเลดอ่ะมันเก่งกว่าเลดตัวละครนี้นะ มัน น่าเล่นน่าจัดอยู่ตัวนี้โอ้โห The Trickster Trickster สมัยที่ มันแบบว่ามันปา6เล่มเจ็บอ่ะผมว่า patch นั้นเก่งมากแต่เสียดายตรงที่ patch นั้นมันเดินช้า เมื่อก่อนมันอยู่แถวๆเนี้ยแถวๆโซนเนี้ยถึงแม้ buff มาให้มันเดินไวขึ้นแต่มันก็ปาต้องปาเท่าไหร่นะปา 7-8 เล่มป่ะถึงจะเจ็บอ่ะมันเยอะเกินอ่ะผมว่าถ้าเกิดมันปา6เล่มเจ็บ แล้วเดิน 4.6 นะเนี่ยมันหยุดประมาณเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยแต่มันปา8เล่มปายากด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเจอด่านที่รอบบนสวยๆคนแบบหลบเก่งๆนะมันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับผมให้มันอยู่อ่ะผมให้มันเก่งกว่าตัวตลกแล้วกันก็ตัวละครกลางๆก็เล่นสนุกๆได้ตัวเนมิซิส ผมให้อยู่ A ผมเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมาก หนวดฟาดง่ายมากเจอ tech ของมันมีแค่ tech เดียวคือ Licker tech ฟาดแล้วก็ตัวไหลฟาดตัวไหลอย่างเงี้ยแบบฟาดไม่โดนนะก็แค่ไหลไปหาเดี๋ยวมันก็จะโอ้ยเจ็บเองเงี้ย add-on ก็เข้าใจง่าย add-on เก่งๆก็จะมี ไอ้นะฟาดแล้วติดหนืดกับฟาดแล้วกระล่างเร็วเข้าใจง่ายมาก add-on อื่นก็ใช้ได้ เป็น skill มันก็เทพอย่างที่ผมบอกพังไม้ได้มี Licker tech ได้เทพมากผมแนะนำมือใหม่ควรเล่นเนมิซิสนะเดินตีจะจ๋าก็จริงแต่ skill มันมากตัวพินเฮดเหรอ สำหรับผมนะผมเคยเจอคนที่แบบเก่งสัสๆอ่ะผมเคยไปเล่นกับตี้แข่งอ่ะแล้วเจอตัวพินเฮดเนี่ย ที่แบบเขาหาจุดรูบิกเก่งหา ตำแหน่งที่รูบิกคาดเดารูบิกจะเกิดเก่งโอ้โหไม่มีทางได้ปั่นอ่ะปั่นก็ไม่ได้อ่ะเจอคนโซ่แม่นเจอคนที่แบบ timing เป๊ะตลอดเก่งปั่นไม่ได้จริงทุกคนจูก็ยากปั่นก็ไม่ได้ A บวกตัวละครที่ผมว่าเก่งนะ The Artist เหรอThe Artist อ่ะมันมี The Artist เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเสียงแตกมากบางคนก็ให้มัน B บางคนก็ให้มัน A แต่ผมมองว่า The Artist เนี่ยเวลาผมเล่นมันเนี่ยผมแทบจะแพ้น้อยมากนะสมมติว่าแพ้ก็ด่านกลางมันเป็นตัวละครที่แพ้ด่านแต่ถ้าเกิดเจอด่านเทพไม่มีใครยุ่งกับมันได้ แล้วก็ skill มันเป็นระยะไกลมากๆมากที่สุดในเกมแล้วพูดไงเดียผมว่าถ้าเกิดเจอคนที่เล่นนกที่เก่งระดับหนึ่งอ่ะผมให้มันอยู่ rank A นะผมจะไม่อวยมันให้มันอยู่ A บวกเดี๋ยวเขาด่าผมผมจะไม่ว่ามันอยู่ B เพราะผมก็เล่นมันอยู่เพราะผมก็รู้สึกมันเก่งผมให้มันอยู่ A เป็นตัวละครที่น่าเล่นน่าเล่นน่าจัดเล่นเก่งมี sense อู้เทพตัวซาดาโกะเหรอ ผมให้ตัวซาดาโกะอยู่ A <coughs> โอ้ยเสียงเริ่มหายละพูดเยอะเกินซาดาโกะอยู่ A เขาว่าอะไรตัวละครนี้ถ้าเกิดเราเอามันไปเดินตีอ่ะไปแบบไม่ค่อย warp ทีวีเดินตีอย่างเดียวนะ ไม่ต่างอะไรกับตัวเนี่ยไม่ต่างอะไรกับตัวในมีมเลยถ้าเกิดจะเล่นอย่างนั้นอ่ะแต่ถ้าเกิดเราเน้น warp ตีมั่งปล่อยมั่ง warp รัวๆรัวๆสแปมคำสาป เดี๋ยวเซอร์มันจะรำคาญตายเอง เชื่อไหมแบบเดี๋ยวเซอร์มันถึงจุดเออช่างแม่งเธออย่างเงี้ยไม่แก้ละปั่นไปอย่างเดียวแล้วก็จะโดนคำสาป แล้วก็โดนเราไล่สุราฟ้าเขียวไปโมลิ มันเก่ง add-on ก็หลากหลายแล้วก็เปลี่ยนกันเล่นได้เยอะมา The Dread The Raid ก็ เป็นตัวละครตัวนี้จ๋าๆ warp คุมโซนได้เหมือนเดมูเลยวนก็ยากแต่ถ้าเจอคนเล่นเป็นเรากดที่ขวาก็วิ่งฉีกแม่งอย่างเงี้ย ผมให้มันอยู่ พอๆกับตัวแบบเดโมกอก้อนเลยเอ้ยอะไรหนึ่งพอกับเดโม อ๋อเดี๋ยวความที่มันเดินตีจ๋าๆ skill ทำเซอร์เจ็บระยะไกลกับเคยมีอย่างเงี้ย อุ้ยเวทเกอร์ว่ะเวทเกอร์ก็เป็นตัวละครที่ภาคหลังวันนี้ hack ฮิตเอาไปเล่นมากไม่รู้มีใครเคยเห็นไหมผมเคยเจอเวทเกอร์แบบใช้ hack อะ แม่งเลื้อยเป็นงูอะ ทุกคนจำบ้านใหญ่ด่านมักมิลันได้ปะที่มันจะมีกล่องหลายๆอันวางอยู่อะผมมีกล่องบางตัวอยู่ประมาณ3อันอะเวทเกอร์แม่งพุ่งมาไหลริบ ริบริบริบแล้วก็จับผม get ไหมเวทเกอร์เวลามันชนเลยมันก็จะแบบหยุดกึกใช่ปะแต่เนี้ยแม่งแบบไหลแบบริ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 บแล้วก็จับผมแล้วก็ขว้างเจ็บล้มตายเลยคือแบบไอ้เหี้ยแม่งสุดยอดอ่ะโอเคไหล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  ไหลเยอะละอ่ะถ้าพูดถึง skill play มันเวทเกอร์มันตัวละครที่เก่งครับผมเก่งมากๆผมให้มันอยู่ A บวกนะอ่ะเก่งกับตัวนี้อีก เก่งกับตัวกระต่ายอีกแล้วกันนะเจอคนเล่นเซียนๆพุ่งจับแม่นๆโอ้โหสู้ยากมากครับผม ถึงแม้มันจะ nerf เรื่องของการที่ว่าถ้าเกิดติดแดงแล้วหนืดน้อยลงแต่แล้วไงอะ skill มันโหดอะ พุ่งได้2รอบอะพุ่งไกลด้วย สุดยอดเจอคนรู้ tech เวทเกอร์ tech เป็นเวทเกอร์ fly เป็นเวทเกอร์ tech เป็นโอ้ตัวละครนี้เก่งเท่ด้วยสุดยอดด้วยไม่ได้อวยนะแต่มันเก่งจริง The Knight ก็เป็น killer ที่ เมื่อก่อนมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่แถวๆเนี่ยตัวเมเยอร์เนี่ยอัศวินมันไม่ค่อยมีอะไรนอกจากเอามาพังไม้กับพังเครื่องเมื่อก่อนอัศวินมันลูกน้องมันพึ่งพาไม่ค่อยได้เลยพึ่งพาได้น้อยมากแต่ตอนเนี้ย skill มัน cooldown แยกกันเราเลือกได้เลยว่าเราจะเอา killer จะเอาลูกน้องไปใช้ในกรณีไหนจังหวะไหนอย่างเงี้ยตอนนี้มันขึ้นมาเป็นประมาณ A ผมให้มันตัวละครนี้น่าเล่นน่าจัดเก่ง เก่งในระดับหนึ่งเลย <laughs> สาวโดนเหรอสาวโดนเมื่อก่อนอะสมัยที่มันแบบสมัยที่มันมะเร็งอะอยู่ตรงเนี้ยสมัยที่มันมะเร็งอะที่แบบ ที่มีใครจำได้ว่าที่ว่าอยู่ในเขตโดนมันอะ สภาพติดปอกกำบังอะแล้วแม่งคุมโซนกันเป็นชั่วโมงอะคุมโซนเป็นชั่วโมงจริงไม่น่าเบื่อสัตว์ มัน nerf มามันก็อยู่ตรงนี้ nerf มาช่วงหนึ่งอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้มัน nerf มาจนแบบจนแทบเล่นไม่ได้แล้วถ้าเกิดไม่ใส่ add-on เทพหรือใส่ด่านที่มันเล่นได้จริงๆมามันเล่นไม่ได้จริงผมให้มันอยู่ตรงนี้เก่งน้อยกว่าหมูอีกเพราะว่ามันเดินตีมันทำเซอร์เจ็บได้แล้วไงอ่ะแต่เส้นโดนมันเหลือแค่เส้นเดียวอ่ะถ้าเกิดมันเหลือสัก2เส้นนะมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยประมาณ B บวกๆอย่างเงี้ยแต่ไม่อ่ะมันกากอ่ะตอนนี้มันกากอ่ะ เหลือเส้นเดียวใครจะไปเล่นกับมันได้ เอ้ยตัว Singularity เหรอผมให้มัน A นะ เก่งกว่าตัว เก่งกว่าตัวซาดาโกะคือถ้าเกิดใครที่ไม่งงเวลายิงตุ่มไปยิงตุ่มแล้วก็สิงตุ่มแล้วก็ปล่อยติด bipod อย่างเงี้ยแล้วก็ warp warp รัวๆอย่างเงี้ย ใครที่เลี้ยงตุ่มเป็นคุมโซนเป็นวางตำแหน่งตุ่มสิวเป็น โอ้โหตัวละครนี้เล่นสนุกมาก warp ตี warp ตีมันชิบหาย เธอก็ต้องมาคอยง่วนกับการนั่งแก่ EMP นั่งจิ้มปุ่มเอาไม้เคาะหัวมาแบบไล่จีไล่แก้ว ตัวนี้น่าปวดหัวมากพอๆกับตัวซาดาโกะเลยเอเลี่ยนว่ะ ผมจะให้ตัว เอเลี่ยนน่ะ มันอยู่ A บวกแล้วกันนะผมรู้สึกว่าตัวละครนี้จูกับมันก็ค่อนข้างยากถ้าเกิดพับไม้จังหวะไม่ดีหรือพับ เร็วเกินหรือช้าเกินมันก็จะโดนแบบโดนจิ้มหัวข้ามไม้แมสบางแมสที่มันเตี้ยๆอย่างเงี้ยก็โดนจิ้มอ่ะ ถึงแม้จะย่อมันก็หลบยากอยู่ดีอ่ะแต่ไม่รู้มีใครทันป่ะสมัยเอเลี่ยนเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนที่เวลามันจิ้มพลาดอ่ะแล้วก็แค่ลากเมาส์สะบัดไปหาเซอร์ให้ทันอ่ะระหว่างโชกอย่างเงี้ยแล้วก็ลากไปหาอย่างเงี้ยมันยังจะโดน damage อยู่ คือและยิ่งเป็นแมสสูงๆนะไม่รู้มีใครทันกิจไหม จิ้มสูงๆแล้วก็หักเมาส์ลงมามันจะแบบมันจะย้อยอย่างเงี้ยมันรัศมีมันจะย้อยโดนเซอร์ตรงข้ามไม้ได้โอ้โหมันโคตรโกงตอนนั้นน่ะตอนนั้นเป็นอย่างเงี้ย S แต่ตอนนี้ก็ A ผมให้มันเก่งเก่งมากๆตัวหนึ่ง ชักกี้เมื่อก่อนอยู่นี่ผมให้มันเก่งลอง nerf เลยเมื่อก่อน skill cooldown ไว วิ่งก็ไว add-on ก็ดี add-on ที่ว่าเวลาผมเห็นออร่าโอ้โหเจอแมททิปเข้าไปก็จบอะจุ๊ไม่ได้ add-on cooldown ไวอีกก็จุ๊ไม่ได้ตัวละครนี้จุ๊ไม่ได้เลยผมเมื่อก่อนเก่งมากลอง nerf แต่ตอนนี้ผมมัน nerf มาผมก็ยังให้มันเก่งอยู่ผมให้มัน A บวกผมให้มันเก่งเนี่ยลองจากเวสเกอร์จากถ้าเกิดดูตาเมื่อกี้ตาที่ก่อนผมจะมานั่งจัด tier เนี่ย มันเก่งมากๆเลยนะ คือเกมแบบแทบจะเกมไวเลยถึงแม้เซอร์จะปั่นไฟแบบไป 2-3 เครื่องเนี่ยแต่มันก็ยังเกมไวอยู่ดีอะแล้วก็ตัวอันโนนี่ ผมว่าถ้าเกิดเจอคนที่ ยิงเป็นผมให้ A บวกเลยยิงโค้งเป็นวิถีโค้งเป็น skill ล่างปอมแม่งเทพมาก warp จากอีกโซนหนึ่งไปอีกโซนหนึ่งแทบไม่มี cooldown ไม่ใช่ไม่มี cooldown แทบไม่มีหนืดแค่วิ่ง warp ไปแล้วก็เดินไล่ต่อเลยอย่างเงี้ย warp จากบ้านใหญ่ไปบ้านเล็ก ในเวลาแค่แบบไม่ถึงวิอย่างเงี้ยสุดยอดมาก skill ตุ่มสิวมันก็โหด ยิงติดอ่อนแอยิงทีเจ็บอย่างเงี้ยไปฉีโค้งได้ด้วยอย่างเงี้ย โคตรโหดจริง เนี่ยว่าอยู่ A บวกเลย แล้วก็ตัวละครวิกน่าเหรอ ตอนนี้มัน nerf มาหนักอยู่ เมื่อก่อน skill มัน cooldown ไวมาก skill รัวๆๆยกไม้รัวๆกั้นไม้รัวๆปล่อยผีรัวๆ เมื่อก่อนให้ A บวก เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อน A บวก ตอนนี้มัน nerf มาหนัก ผมรู้สึกมัน nerf มันหนักเอาการเลยแหละ ผมลองเล่นแล้วรู้สึกว่ามันน่าหงุดหงิดอะ skill มันไม่ smooth ต่อเนื่องเมื่อก่อนอะใช่ มันบินบ่อยขึ้น บินถี่ขึ้นแล้วไงอะ skill อื่นๆที่โหดอะ skill ยกไม้ skill กันไม้อย่างเงี้ย มันไร้สาระไปแล้วอะตอนนี้มันอยู่ B ผมให้เก่งสุดใน B ตอนนี้นะ ใครจะเถียงไงไม่รู้แต่ผมว่าตอนนี้มันค่อนข้างกวกเอาการอยู่ ตัวนี้ Dark Lord หลายคนให้มัน A บวกผมให้ต่างชาติผมไม่เข้าใจว่าทำไมต่างชาติให้มัน A บวกอ่ะตัวละครมันเก่งไหม skill มันอ่ะผมอาจจะเป็นคนที่เล่นมันไม่สุด ประสิทธิภาพของมันผมอาจจะเล่นไม่สุดทั้งคาวมันก็ไวเหมือนลินเลยหมาก็พุ่งได้เหมือนเวสเกอร์อย่างเงี้ยไฟก็เหมือนตัวเนมซิสอีกเงี้ย skill มันหลากหลายนะ แต่ใจจริงอ่ะผมอยากให้มันเก่งสุดใน A แล้วกันผมจะไม่ให้มันขึ้นมา A บวก จะให้มันแค่เก่งสุดใน A ไม่รู้นะแต่อันนี้คือผมอาจจะเล่นมันไม่เก่งก็ได้แต่ตัวจริงมันเก่ง ตัวเดอะหมาเหรอเป็นตัวละครที่ผมก้ำกึ่งมากผมไม่กล้าอวยมันแต่ผมก็ไม่กล้าเหยียดมันเพราะว่าเจอคนเก่งมันก็เก่งสัตว์เจอคนกากก็คือแบบ <laughs> เจอคนกากเป็นตัวละครในมีแบบเหมือนกันอะพอๆกันอะ แต่พอพักหลังมาเนี่ยผมลองไปหัดเล่นมัน เปิดใจเล่นกับมัน มาดูหลายๆช็อตหลายจังหวะอย่างเงี้ยเฮ้ยผมว่าตัวละครนี้มันโอเคเอาเรื่องอยู่นะ เซอร์บนยากโอการอยู่ ถ้าเกิดเรารู้จังหวะของหมามันอะถ้าเกิดหมามันไม่ bug นะไม่ bug วิ่งชนวิ่งไหลแล้วก็ไม่รู้อย่างเงี้ย ตัวละครนี้ผมให้มัน A ผมให้มันค่อนข้างเก่งในระดับหนึ่ง จริงๆผมอยากจะให้มันอยู่ปิมๆอะระหว่าง B กับ A B บวกนะแต่ช่างมันเถอะเราให้มัน A เลยมันก็เก่งด้วยตัวของมันเองอยู่ โอเคนี่คือ tier list ของผมในค่ำคืนนี้ กะจะพูดแค่แป๊บเดียวแค่แม่งก็จะยาวเลย
うつむいたこのでこと叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。